สวัสดีครับผม วันนี้เข้ามาในเมืองครับ พอดีว่าเข้ามากดตังค์ด้วย แล้วก็ เอาขวดที่เก็บไว้ครับ ขวดน้ำขวดที่เราไม่ได้ใช้แล้ว ก็เอามาหยอดตู้นี้ครับ เพื่อที่ได้ค่าขนม ค่ากับข้าวเล็กๆน้อยๆครับ ขวดหนึ่งก็30อังกะโร ประมาณว่า30สตางค์บ้านเรานะครับ หยอดเข้าไปเลย หยอดง่ายๆครับผม เอาใส่ท้ายรถจักรยานมาขี่กระเตงกระเตงเข้ามาในเมืองเลย เพิ่งเลิกงานครับ เลิกงาน2 ทุ่มกว่าก็รีบเข้ามาเลย เนี่ยครับหยอดง่ายๆ ใครอยู่ประเทศอิสราเอลก็สามารถทำแบบบ่าวต้นได้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ดีเลยครับผม ดีเลยล่ะ ได้เงินง่าย มันอาจจะเป็นเงินแบบ รายได้ที่ได้มาจากแบบที่เราเก็บของไว้แบบเล็กๆน้อยๆครับ แค่ขวด พอได้ค่าขนมค่าไอติมค่าข้าวครับ เครื่องปรุงพวกนี้ครับขวดน้ำ เนี่ยครับหยอดแบบนี้เลยครับง่ายๆคนบ้านเขาก็ไม่หยอดหรอกนะ ส่วนใหญ่ของเราต้นเก็บรอบนี้ก็จะเป็นพวกขวดน้ำนะครับหลาย เยอะมากเลย ใครเข้ามาเห็นคลิปนี้ก็ฝากกด ติดตาม กดหัวใจเป็นกำลังใจให้บ่าวต้นด้วยนะครับ สู้งานอิสราเอลเหมือนเดิมนะครับ ทำงานได้เงินแล้วเราก็หารายได้จากช่องทางอื่น เพื่อที่จะได้ให้เงิน กลับบ้านเยอะๆครับ ไหนๆก็มาแล้วเนาะ ใช้ให้คุ้ม คิดซะว่ามาหาประสบการณ์ครับ อย่าไปคิดอะไรมาก มาหาประสบการณ์ ดูแลเจ้าของดีๆ แล้ว โอกาสจะให้เงินเราครับ ผมเชื่อแบบนั้นนะครับ ขวดกระป๋องอันนี้บุบไปหน่อย ปึ๊บ ได้เหมือนเดิม ง่ายๆ ไม่ค่อยกลมครับ ถ้าไม่มีโลโก้จะหยอดไม่ได้นะ หรือว่าไม่ใช่ขวดของประเทศอิสราเอล ก็จะหยอดไม่ได้ครับ ขวดนี้ใช่หรือเปล่าขวดนี้น่าจะได้ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับผม อย่าลืมกดติดตามบ่าวต้นด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเด้อ ตู้จะเต็มแล้วครับ ครบ50ชิ้นแล้วครับ โอ้ตู้ไม่ใช่ตู้เต็มครับ ตู้เต็มครับ จะได้ใบเสร็จออกมาแบบนี้ครับ บิลนี้ก็ได้13เชเกลครับผม ก็ประมาณบ้านเราก็110 110 110 บาท ก็ดีครับ ติดมาง่ายๆ ใส่ท้ายรถมา คลิปนี้ประมาณนี้ครับผม ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย